สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
พระฤาษีในตำนานที่มากด้วยฤทธิ์นะ
มากด้วยบารมี
มากด้วยบารมีด้วยนะเอาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิมวันนี้เราก็มาเล่าถึงพระฤาษีผู้มากด้วยบารมีและมากด้วยฤทธิ์นะ เอ่อก็หลายๆคนก็ถามเราว่า เออในสำนักอาจารย์เนี่ยมีพระฤาษีอะไรมั่งเปิดให้บูชานะ เราก็มีปู่ เจ้าสมิงพรายนะ หน้าเสือและ องค์ปู่นะตาวัวซึ่งถือว่าเป็นแพทย์แผนโบราณนะ เป็นแพทย์ที่รักษาคนด้วยของกายสิทธิ์นะ ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กู่ปู่พรหมเมธนะผู้มีฤทธิ์ ผู้อย่างรู้นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะปู่พรหมเมธเนี่ยนะ เอาละครับนะเดี๋ยวเราจะทำการบูชาองค์เทพนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม
โอม
ภะปะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะ
พระประโคนธรรมมุนีเทวานะโมพุทธายะ ทุติยัมปิพระประโคนธรรมมุนีเทวานะโมพุทธายะ
โทติยัมปิภะปะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะ
ตาติยัมปิพระประโคนธรรมมุนีเทวานะโมพุทธายะ
ตาติยัมปิภะปะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะ โอมนะโมพุทธายานามะพะทาจะภะกะสะลือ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 
พยานะมาพาทาจะภากสะลือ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 
ข้าพเจ้าขอกราบเบื้องพระบาทนะปู่ฤาษีนะที่อยู่ต่อหน้านี้ทั้งสามพระองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธปู่ศรีปู่เจ้าสมิงพรายนะและปู่ตาวัวนะก็ทั้งสามองค์นี้ก็มีฤทธิ์มากอยู่แล้วนะครับนะคนที่เป็นแพทย์แผนโบราณที่รักษาคนอ่ะ ที่รักษาคนด้วยเขาเรียกว่าด้วยวิทยาการนะต่างๆเนี่ยก็จะรู้ว่าปู่ทั้งสามองค์เนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมากอย่างปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยจะช่วยเรื่องด้านความรักนะเมตตามหานิยมนะค้าขายท่านช่วยหมดแหละใครมาหาท่านท่านก็ช่วยจนหมดอันนี้พูดตรงๆนะส่วนปู่ตาวัวเนี่ยเรื่องสุขภาพนะเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับอะไรที่อยู่เหนือกฎธรรมชาติเนี่ยท่านจะช่วยนะถามว่าช่วยยังไง ก็บางทีท่านก็เก็บอะไรมาแร่อะไรเงี้ยท่านคลึงคลึงเอาแร่นะแร่ของท่านนะมาคลึงที่ลูกตาแล้วก็รักษาลูกตาได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะที่เป็นของที่เป็นของกายสิทธิ์ที่บอกว่าถ้าเป็นแพทย์แผนโบราณเนี่ยต้องมีท่านร่วมด้วยนะต้องมีท่านร่วมด้วย
ปู่ฤาษีตาวัว
ใช่
จะเล่าถึงตำนานไหมคะ
ก็ เล่าถึงตำนานว่ามีมามีคนก็ได้ยินอะไรอาจารย์โอเล่าให้ฟังเลย
จริงๆแล้วปู่ฤาษีตาวัวเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ท่านเอ่อตาบอดนะคะ
อืม อืม
ตาบอดทั้งสองข้างแล้วท่านก็จะมีโหลวิเศษเขาเรียกว่าโหลศักดิ์สิทธิ์อะไรของ
โหลน้ำผึ้ง
โหลใส่น้ำผึ้งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ
อืม
เอาไว้ใส่พวกมวลสารอะไรมงคลหลายหลายอย่าง
อืมอืม
นะคะ แล้ววันหนึ่งอ่ะท่านก็เขาเรียกอะไรเหมือนบรรลุ
อืม
วิชา
สำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุอ่ะพูดตรง
สำเร็จวิเออ สำเร็จวิชาของท่านเสร็จแล้วท่านก็
ๆ อืม
ใช้ให้ลูกศิษย์เนี่ย
อืม
ไปในป่าไปหาเหมือนกับว่า
แร่
ศพอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไปเออ ไปหาศพหาศพมา
ศพศพของคนตายใครก็ได้คนตายในป่าหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
มาสักเอาควักลูกตาเขามาให้คู่หนึ่ง
เออ
ปรากฏว่าลูกศิษย์ก็เดินหาทำไมไม่เจอคนตายเลยเจอแต่
เออวัว
อะไรคะ
ลูกวัว ศพลูกวัว
ลูกวัวศพลูกวัวเขาก็เลยอ่ะวัวก็ได้เหมือนกันตาก็ยังดีอยู่อ่ะก็เอาควักลูกตาของวัวนั่นน่ะ
อืม อืม
เอาไปให้ฤาษี
ใช่
ถ้าฤาษีได้ได้ตาวัวไปเนี่ย
อืม
ท่านก็นึกว่าก็คือท่านท่าน
ท่านดีใจ ก็ดีใจ
ท่านท่านท่านตาบอดไง
เออเออ
ท่านก็ไม่รู้อะไรท่านก็อ่ะทำพิธีใส่ลูกตาเข้าไปคึงคึงกับมวลสารโหลน้ำผึ้งเนี่ย
แร่ แร่
แร่ในโหลน้ำผึ้งเนี่ยเออ
แร่ศักดิ์สิทธิ์อืม อืม
แร่ศักดิ์สิทธิ์ในโหลน้ำผึ้งเนี่ยแล้วก็
อืมอืม
คลึงกับตาคลึงกับที่ดวงตาของแกสักพักหนึ่งแกก็ไล่คาถาเสร็จแล้วก็แกก็กลับมามองเห็น
อืม อืมอื
ได้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะท่านท่านตาบอดโดยกำเนิดเลยปะ
ม คือท่านเป็นพระก่อนแล้วตาท่านบอดไปตอนเป็นพระนั่นแหละ
อ๋อ
อืม คือท่านตาท่านบอดตอนช่วงเป็นพระ แล้วปรากฏว่าท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ปรากฏว่าท่านก็ไม่อยากพูดเรื่องแร่ธาตุอะไร แต่ว่ามันท่านทำตกลงไปในเหมือนโถส้วม แล้วท่านก็เหมือนกับให้ลูกลูกศิษย์เนี่ยไปเอามาขึ้นมา ลูกศิษย์ไปเห็นแก้วอะไรไม่รู้บางอย่างมันแวววับแวววับท่านก็เอาใส่โหลน้ำผึ้งเอาไว้เท่านั้นแหละ จริงๆมันก็คือแร่ธาตุประเภทหนึ่งเขาเรียกเรื่องนักเล่นแร่แปรธาตุ โดยสมัยโบราณโบราณนั้นน่ะ
อ้าวแล้วก่อนหลังจากนั้นล่ะอาจารย์ท็อปเขาใส่ตาเขาไปแล้วน่ะ
อืม
ใส่ตาเข้าไปแล้วแล้วไงต่อ
ก็ตาด้วยว่าตาเนี่ยเป็นตาของลูกวัว แล้วก็ตาเนี่ย
มันก็เลยไม่พอดีกับตาคน
ใช่ ก็ท่านก็เลยต้องสึกออกไปแล้วไปบำเพ็ญอืม
ท่านท่านท่านกลายเป็นตาโปนอ่ะตาโปนอย่างนี้ตาใหญ่อะค่ะแล้ว
อืม ตาโตๆเอาแค่นั้นอ่ะอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีเขามีหูงอกอีกด้วย
จริงๆโดยจริงอะไม่มีเขาไม่มีหู
อ้าว
แต่ว่าที่คือมีเขามีหูเนี่ยเขาอะเป็นสัญลักษณ์เฉยๆ ให้นึกถึงท่านว่าเป็นปู่ตาวัว โดยจริงๆตามันดูโตๆ แล้วแล้วศาสนาพุทธห้ามสัตว์เดรัจฉานบวช แล้วจริงๆแต่จริงๆแล้วในสัตว์เดรัจ
ใช่ใช่ ห้ามสัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานบวชเขาท่านก็เลยต้องสึกออกมาจากพระ
อืม ใช่แล้วมาเป็นฤาษี
แล้วก็มาเป็นฤาษีเต็มตัวเลย
แล้วท่านก็เป็นเพื่อนรักกับปู่ฤาษีตาไฟนะ
ตาไฟ
อันนี้ อันนี้เรามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า
อืม อ่า
เออ อย่างปู่เจ้าสมิงพรายที่อยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ย อ้าว อ้าวนะอ่านะปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยโดยจริงท่านก็เป็นเป็นฤาษีเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นแบบเหมือนกับนักพรตอะไรทำนองเนี้ยท่านก็แปลงร่างนะจริงๆแล้วก็นุ่งขาวห่มขาวโดยลักษณะจริงแต่ว่านี่คือท่านแปลงเนี่ยท่านเพื่อให้ไม่ให้ใครรู้จักหน้าตาที่แท้จริงของท่านแล้วก็นี่เป็นภาคบำเพ็ญของท่านที่นั่งอยู่ในป่าเพราะฉะนั้น
ได้ข่าวว่าเป็นของแบบเหมือนแบบของภาคกลาง
อันนี้เป็นของภาคกลางอันนี้เป็นของภาคกลางเป็นความเชื่อของภาคกลางก็คือน่าจะเป็นเสือนะตัวเป็นใส่ชุดฤาษีนะ
อืม แล้วก็ตัวเป็นใส่ชุดฤาษีใช่
ชุดฤาษีอันนี้เป็นความเชื่อนะแต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยจะเป็นสีขาวเป็นชุดเป็นสีขาวอยู่แล้วแล้วก็น่าจะเป็นคนนะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเมืองสองหรือเมืองหานเนี่ยก็อยู่ในจังหวัดอะไรนะ
อืม เอ่อจังหวัดแพร่นะ
จังหวัดแพร่ก็อยู่เหนือไง
อยู่เหนืออยู่เหนือ
ถ้าเกิดเอาแบบต้นตำรับคือต้องใส่ชุดขาว
ใช่
แต่ว่าของภาคกลางเนี่ยเขาอาจจะแบบแปลเป็นแบบว่า
แปลเป็นให้เห็นเป็นฤาษีอะไรเงี้ยเออ
อ่าให้เป็นฤาษีเตาหน้าอะไรนะฤาษีปู่ปู่เสือ
เอ่อปู่เสือมั่งปู่เจ้าสมิงพรายมั่ง
ปู่เสือ ปู่เจ้าสมิงพรายเออ
แต่โดยจริงแล้วก็เป็น
มีคนถามเยอะมากว่ามันต่างกันยังไง
และ และโดยจริงอ่ะท่านเป็นผู้มีฤทธิ์เอาเป็นว่าท่านแปลงเป็นอะไรก็ได้ตามใจที่ท่านชอบเพราะว่าท่านอยู่ในป่า แล้วท่านไม่ต้องการให้คนอ่ะรู้จักหน้าตาที่แท้จริงของท่าน
จะบอกว่า จะบอกว่าปู่เสือนี่เยอะมากนะคะแล้วแต่ว่าท้องที่นั้นน่ะ
อืม อืม
มันเป็นเสืออะไรอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่จริงๆ
แพร่เนี่ย
อืม
คือใครใครให้ปู่เจ้าสมิงพรายใช่ไหม
ใช่
โดยตรงเลยแต่ถ้าเกิดเป็นปูเสือเนี่ยอย่างอย่างศาลเจ้าพ่อเสือก็มีในกรุงเทพ
อืม อันนั้นวัดมหันนภารามเป็นเสือที่เผาตัวเองในในนี่ในกองไฟอันนั้นก็
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
คือเพราะว่าเขากินลูกชายของยายคนนั้นไปแล้วยายคนนั้นก็ตายลงพอตายลงเสร็จแกก็เลยเหมือนกับว่าไม่รู้จะอยู่ชีวิตไม่รู้จะอยู่เพื่อมีความหมายอะไรต่อไปก็เลยเลยโดดเข้ากองไฟอ้าวไปฟังดูสิ
ทำไมอ่ะ อ้าวก็นึกว่าจะเล่าให้ฟัง
นะแล้วแล้ว และในภาคใต้เนี่ยในภาคใต้ก็มีคน
อืมแบบภาคใต้ก็มีอีก
มีอีก
โอ
เป็นเสือ้เหมือนกันนะเขาเรียกเขาเรียกอะไรปู่อะไรปู่ปู่หนานอะไรนะหน้าเป็นเสือแล้วก็มีปู่ฤาษีการกี่อีกนะนอกจากปู่ฤาษีการกี่อีกเอ่อถ้าเป็นปู่ฤาษีที่อยู่ใน
อืม
ในตำราของหลวงหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วก็คือปู่เจ้าสมิงพรายปู่หรือปู่เจ้าสมิงไพรปู่เจ้าสมิงไพรเออ
เออ อาจารย์ครับ โอ้เคยเห็นปู่ฤาษีที่เป็นหน้าเป็นเสือเลยนะหัวเป็นเสือเลยนะ
เออ
แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นอย่างเงี้ยกระจังเหรอเขาเรียกกระจังใช่ไหม
เออ เออ
ที่แบบว่าใส่เหมือนแบบเป็นชฎาแต่ว่ามีแค่เนี้ย
อืมก็นี่ก็มีชฎาเหมือนกันเนี่ยเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีชฎาแบบเหมือนเหมือนคนลำอ่ะ
อ่าอ่ารู้รู้อืม
อ่าแค่เนี้ยมามาถึงหูแค่เนี้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ถอดเสื้อออกแล้วมีซิกแพคด้วย
อืม อืม อ่า
แล้วทั้งทั้งตัวเป็นสีน้ำตาลหมดเลย
โอมสรรพสิทธิ์พย
อะไรใครคะ
ก็มันมีเยอะอ่ะมีหลายสิบตำนานเออ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอาจารย์เขาก็ไม่รู้แน่ชัดว่าคือปู่เสืออะไร
มันเยอะจริงๆ แต่แต่เขาเรียกเขาเรียกกันปู่เสือว่าเป็นว่าเป็นผู้ดำรงตบะบารมีรวมโดยรวมนะโดยรวมนะ
อืม
อย่างองค์นี้ก็เป็นผู้บำบำเพ็ญตบะบารมีในชั้นพรหมนะมีบารมีมากเหมือนกัน แล้วก็มีฤทธิ์
ปู่ฤาษีพรหมเมธ
ใช่ท่านมีฤทธิ์มากแล้วก็ท่านเป็นผู้อย่างรู้อย่างรู้ทั่วไปหมดเลยนะแล้วก็สามารถตามช่วยเหลือลูกหลานได้มีเมตตาสูงมากอ่ะ
คือจะบอกว่านี่ค่ะจะให้ดูนะ
โอ้อย่าดันไปมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะดันให้ดู
อืมอืม อืม
นี่ พรหมเมธเพราะอะไรดูหน้านะคะ
เออ
พรหม
นะเป็นผู้อย่างรู้สรรพวิชานะอืม
ดูหน้านะคะ
อืม
สี่หน้านะคะถึงเรียกพรหมนะคะปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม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 
เราไม่มีที่หมุนนะหมุนมือนี่นะคะ
อืม
มือหมุนเนี่ยค่ะ
ก็นะก็ใครที่ต้องต้องการติดต่อเช่าบูชากับท่านอาจารย์โอ้ก็ติดต่อได้ส่วนองค์เนี้ยถ้าใครเป็นหมอเป็นนักฟิสิกส์นะเป็นนักเคมีนะท่านจะรู้ว่านักเล่นแร่แปรธาตุก็ตามจะรู้ว่าต้องบูชาปู่ตาวัว นะอันนี้จริงๆนะครับนะนักฟิสิกส์เคมีทั้งหลายเพราะว่าท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุสามารถ
นักเรียนได้ไหม
ได้หมด
จะจะสอบเนี่ยฟิสิกส์เค้มีชีวะเนี่ย
ได ได้
อืม
นะถือว่าท่านเป็นครูนะครับบรมครูหมอประเภทหนึ่งหรือบรมครูหมอยาประเภทหนึ่งเหมือนกันนะนะถ้าใครจะนับถือเนี่ยอืม
ยา อ่า แล้ว แล้วเปรียบเทียบกับปู่ชีวกมารพัฒน์ล่ะคะ
ความรู้ใกล้เคียงกันเลยแหละแต่ปู่ชีวกเนี่ยใช้ใบไม้ใช้อะไรเสกแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช้แร่อย่างเดียวเลย
อืม อืม
แร่คลึงเลยเอา ตัวขาดครึ่งท่อน ครึ่งล่างเป็นหมาครึ่งบนเป็นหัว
คน
ครึ่งบนเป็นคน
อืม
นะแล้วก็บางทีเนี่ยมีหัวสัตว์ที่ท่านเลี้ยงบางทีหัวเป็นเสือนะตัวเป็นหมีหางเป็นไอ้เข้ท่านเก็บมาแล้วตัดต่อเพราะว่า
โอ้โห
มันเหลือซากอะไรท่านก็เก็บเอามาแล้วตัดต่อได้เออท่านเอามาคลึงแล้วไอ้อะไรนะอวัยวะน้อยใหญ่เหล่านั้นก็ได้เข้าประกอบกันหมดอันนี้คือเป็นสิ่งที่ปู่ตาวัว
<sighs> ทำทำนี่มันเรื่องจริงเหรอ
นะ เรื่องจริงเด้
เรื่อง มีจริงในโลกเหรอ
ใช่เป็นตำนานลือลั่นมานานแล้วนะ
อืม
ใครที่ต้องการเช่าบูชาใครที่เป็นโรคโรคภัยไข้เจ็บร้ายเนี่ย
โอ้แสแสดงว่าคนโบราณนี่เขา สุดยอดนะ
ก็ท่านเป็นนักผ่า
หมอ
นักผ่าตัดยุคแรกๆ
หมอ หมอสมัยนี้ยังสู้ไม่ได้เอาจระเข้มาใส่หมีใส่เสือเนี่ย
เออ เอาหัวเป็นเสือเอาเอาหางเป็นจระเข้เอาตัวเป็นหมีเออนะอย่างปู่เสือเนี่ยมีเมตเสน่ห์เมตตามหานิยมนะปู่พรหมเมธเนี่ยมียานอย่างรู้ทุกประเภทติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอ้ได้เหมือนเดิมนะครับนะถ้ารักและเมตตานะปู่ทั้งสามนี้จะไปช่วยใครเนี่ยท่านเลือกคนนะครับ
เออทำได้ยังไง
นะท่านเลือกคนถ้าท่านเลือกคนแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็
คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกไหม
นั่นแหละอ่ะติดต่อนะครับเช่าบูชาได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ สอนไพ่ยิปซีค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ